สวัสดีค่ะทุกคน หญิงต้องขอแจ้งก่อนว่า รายละเอียดบางช่วงในวันนี้ อาจมีความรุนแรงและสะเทือนใจ หากใครรู้สึกว่าไม่พร้อมรับฟัง หญิงแนะนำให้ผ่านเรื่องนี้ไปก่อนได้เลยค่ะ เนื่องจากเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในสายตาของคนรอบข้าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนั้น กลับซ่อนปัญหาอยู่เบื้องหลัง จนนำไปสู่การเสียชีวิตอันน่าสลดใจของคนใกล้ชิดถึงสามคนในครอบครัว เดี๋ยวเรามาร่วมค้นหาความจริง ที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ไปด้วยกันกับ การสังหารหมู่ตระกูลเคเลอร์ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ เจมส์ เครก แคเรอร์ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในเมืองเมริเดน รัฐแคนซัส ขณะที่เขากำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ ที่มหาวิทยาลัยแคนซัสสเตท ในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ เขาก็ได้ไปพบรักกับคาเรน นักศึกษาปีหนึ่ง ที่เรียนในสาขาเดียวกัน ทั้งสองต่างมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมในระดับต้นๆของชั้นเรียน หลังจากสำเร็จการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกัน หลังจากคบหาดูใจกันเป็นเวลาสองปี ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พวกเขาก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก ที่เธอนั้นมีชื่อว่าเอมิลี่ และในปีเดียวกันนี้ เครกก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสาธารณูปโภค ของเมืองเวเธอร์ฟอร์ด รัฐเท็กซัส ซึ่งตำแหน่งที่เขาได้รับก็เป็นตำแหน่งที่ได้รับความเคารพและมีรายได้ดี หลังจากนั้นครอบครัวเคเลอร์ก็ได้ย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ และมีลูกเพิ่มอีกสองคน นั่นก็คือลอเรนและชอน พวกเขาใช้ชีวิตที่นั่นอย่างมีความสุขนานถึง สิบเอ็ด ปี และได้รับการยอมรับจากเพื่อนบ้าน ในฐานะครอบครัวตัวอย่าง ทั้งคู่ยังเป็นที่ชื่นชอบในความรัก และความสำเร็จที่พวกเขามีร่วมกัน ลูกๆของพวกเขาต่างก็เจริญรอยตามพ่อแม่ในด้านการศึกษา เอมิลี่ลูกสาวคนโต เข้าเรียนต่อในสาขาเภสัชศาสตร์ ที่วิทยาลัยในเมืองเซนต์หลุยส์ ขณะที่ลอเรน ลูกสาวคนรองกำลังจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมปลายด้วยเกียรตินิยม นอกจากนี้ลูกสาวทั้งสองยังแสดงความสามารถทางดนตรี โดยที่เอมิลี่เล่นกลอง และลอเรนเล่นกีตาร์เบส ภายนอกครอบครัวเคเลอร์ดูเหมือนมีทุกสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความสำเร็จ และครอบครัวที่อบอุ่น แต่ทว่าท่ามกลางภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนั้น ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หลายคนคิด วันหนึ่ง รินน้องสาวของคาเรนได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวที่ต้องการระบายความอัดอั้นในชีวิตแต่งงาน คาเรนเล่าว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เครกเริ่มเปลี่ยนไป เขากำหนดเวลาให้คาเรนกลับบ้านในทุกๆวัน รวมถึงจัดสรรเงินการใช้จ่ายอย่างละเอียดทุกการซื้อ ถึงจะเป็นของใช้จำเป็นอย่างอาหารก็ตาม เธอก็จะต้องเก็บใบเสร็จมาแสดงให้เขาตรวจสอบเสมอ นอกจากนี้ เครกก็ยังเรียกร้องให้มีเพศสัมพันธ์ทุกคืนเวลาสองทุ่ม และหากว่าเธอนั้นปฏิเสธ เขาก็จะแสดงท่าทีก้าวร้าวและหยาบคาย คาเรนบอกลินว่า เธอพยายามทำทุกอย่างตามที่สามีต้องการ เพียงเพื่อรักษาครอบครัวไว้ แต่ยิ่งเธอยอมตาม สถานการณ์กลับยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ จนเธอรู้สึกเหมือนถูกขังในกรง และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ต่อมาเพื่อหลีกหนีจากความอึดอัดในบ้าน คาเรนจึงตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกยิมที่ใกล้บ้าน เธอเริ่มใช้ชีวิตช่วงกลางวันไปกับการออกกำลังกาย ขณะที่ลูกๆอยู่ที่โรงเรียน และสามีออกไปทำงาน และนี่ก็จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอ คาเรนหันมาใส่ใจสุขภาพ และหลงใหลการออกกำลังกาย จนเธอได้รับใบรับรองเป็นผู้ฝึกสอนฟิตเนส และได้งานทำที่ยิมนั้น คาเรนรู้สึกมีความสุขกับอาชีพใหม่ ซึ่งแตกต่างจากชีวิตที่ถูกควบคุมในบ้านโดยสิ้นเชิง ที่ยิมแห่งนี้ คาเรนเธอได้ไปพบกับซันนี่รีส หญิงสาวที่เป็นผู้ฝึกสอนอีกคน ทั้งสองเริ่มพูดคุย และพบว่ามีความสนใจหลายอย่างที่เหมือนกัน จนความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ได้พัฒนาไปสู่ความสนิทสนม จากเพื่อนร่วมงานจนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าเพื่อน เมื่อความสัมพันธ์นี้ได้ถลำลึกลงไป คาเรนจึงตัดสินใจสารภาพเรื่องระหว่างเธอกับซันนี่ให้กับเกรกรับรู้ แต่สิ่งที่คาเรนคาดไม่ถึงก็คือ เครกไม่ได้แสดงความโกรธหรือว่าเสียใจ ในทางตรงกันข้าม เขากลับมองว่าเรื่องนี้อาจช่วยเพิ่มสีสันให้กับชีวิตแต่งงานของพวกเขา เครกถึงขั้นพยายามผูกมิตรกับซันนี่ด้วยการส่งข้อความและดอกไม้ พร้อมเสนอความสัมพันธ์แบบสามคน อย่างไรก็ตาม คาเรนและซันนี่ปฏิเสธข้อเสนอของเครก ทั้งคู่ต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นของพวกเขาสองคนเท่านั้น ความขัดแย้งครั้งนี้ทำให้เครกไม่พอใจอย่างมาก และเขาก็ออกคำสั่งให้คาเรนยุติความสัมพันธ์นี้ซะ แต่ถึงแม้เครกจะกดดันอย่างไร คาเรนและซันนี่ก็ไม่ยอมปล่อยมือจากกัน พวกเขาทั้งคู่ก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างลับๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตรึงเครียดในครอบครัว ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันแปด เครกก็ได้ตัดสินใจพาครอบครัวของพวกเขาย้ายไปอยู่ที่โคลัมเบีย รัฐมิสซูรี ซึ่งห่างจากบ้านเดิมกว่า เจ็ดร้อย ไมล์ เขาได้งานใหม่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายน้ำของเมือง พร้อมกับค่าตอบแทนที่สูงขึ้น ซึ่งเครกเขาเชื่อว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ที่ช่วยกอบกู้ชีวิตแต่งงานที่กำลังพังทลาย และหวังว่าระยะทางจะเป็นอุปสรรคความสัมพันธ์ระหว่างคาเรนและซันนี่ อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างคาเรนและซันนี่ไม่ได้ยุติลงอย่างที่เกรกคิด ทั้งสองยังคงติดต่อกันอย่างใกล้ชิดผ่านอีเมล โทรศัพท์ และข้อความ และนอกจากนี้ พวกเขายังนัดพบกันเป็นครั้งคราวในสถานที่ต่างๆ แม้ระยะทางจะทำให้พวกเขาพบเจอกันยาก แต่ความผูกพันของทั้งคู่กลับแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างคาเรนและเครกยิ่งถอยห่างออกไป ในวันส่งท้ายปีเก่า เครกและภรรยาของเขาก็ได้เดินทางไปที่เวเทอร์ฟอร์ด เพื่อเข้าร่วมงานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นโดยเพื่อนบ้าน งานนี้มีแขกมากมาย รวมถึงมีซันนี่ด้วย ระหว่างปาร์ตี้อยู่นั้น คาเรนและซันนี่ก็ได้นั่งพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และดื่มกันไปเรื่อยๆ เมื่อฤทธิ์แอลกอฮอล์เริ่มทำงาน พวกเธอก็แสดงท่าทีสนิทสนมกันมากขึ้น โดยการแสดงความรักกันต่อหน้าผู้คนในงาน เหตุการณ์นี้ทำให้ความลับของพวกเขาถูกเปิดเผย เครกเขารู้สึกทั้งโกรธและอับอายมากๆ ก่อนที่เขาจะลากคาเรนออกจากงานปาร์ตี้ และเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง ไม่กี่วันหลังจากกลับมาที่โคลัมเบีย ในช่วงกลางเดือนมกราคม ปี สองพันเก้า คาเรนบอกกับเครกอย่างเด็ดขาดว่า เธอตัดสินใจยื่นฟ้องหย่า และเธอก็ขอเขาแยกห้องนอน ในตอนนั้นเครกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาการแต่งงานของเขาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการขอร้องให้ครอบครัว และเพื่อนของคาเรนช่วยเกลี้ยกล่อมเธอให้กลับมา หรือบางครั้งเขาพยายามใช้วิธีสร้างความกลัวให้เธอ โดยกล่าวหาว่าคาเรนกำลังจะทิ้งเขาไปพร้อมกับซันนี่ แถมขโมยเงินและพาลูกๆหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กระทั่งในวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันเก้า คาเรนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าถูกเครกทำร้าย และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง พวกเขาก็ได้จับกุมเครกในข้อหาทำร้ายร่างกาย หลังจากนั้นคาเรนก็ได้เก็บข้าวของและพาลูกๆย้ายออกไปจากบ้าน เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับซันนี่ที่เมืองเวเทอร์ฟอร์ด รัฐเท็กซัส หลังจากเครกได้รับการปล่อยตัว เขาก็ได้กลับไปยังบ้านที่ว่างเปล่า ไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกๆคอยต้อนรับ ในช่วงนี้ คนใกล้ชิดกับเครกก็ได้สังเกตเห็นว่าพฤติกรรมของเขานั้นเริ่มเปลี่ยนไป เครกเขาเต็มไปด้วยความโกรธและรู้สึกเหมือนถูกทรยศ เขาไม่พอใจซันนี่ รวมถึงลูกสาวสองคนของเขา ที่แสดงออกมาว่ายอมรับความสัมพันธ์ระหว่างคาเรนและซันนี่ รวมถึงดีใจเห็นแม่ของพวกเธอกลับมามีความสุขอีกครั้ง เครกจึงตัดสัมพันธ์กับลูกสาวทั้งสอง โดยมุ่งความสนใจเพียงแค่ชอน ลูกชายคนเดียวของเขาเท่านั้น และไม่ต้องการมีอะไรเกี่ยวข้องกับลอเรนและแอมิลี่อีกต่อไป แต่ในเดือนถัดมา สภาพจิตใจของเครกก็ได้ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เขากลายเป็นคนเก็บตัว และแสดงพฤติกรรมที่ไม่ปกติหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการติดตามชีวิตของคาเรน การเข้าไปในบ้านเพื่อติดตั้งกล้อง แฮ็กอีเมล เจาะยางรถยนต์ของเธอเพื่อก่อกวน หรือแม้กระทั่งดึงสายไฟจากภายนอกบ้าน คาเรนเธอจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง เพื่อนำตัวเครกออกไป นอกจากนี้ เครกก็ยังหลงวนอยู่กับความทรงจำของครอบครัวที่แตกแยก ถึงขั้นนำอัลบั้มรูปครอบครัว มาแสดงให้เพื่อนร่วมงานดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเขาก็ยังออกจากที่ทำงานโดยที่ไม่แจ้งใคร เพื่อไปแอบติดตามชีวิตประจำวันของคาเรน พฤติกรรมที่ไร้ระเบียบนี้ก็ได้ส่งผลต่อการทำงานของเขา จนในเดือนกันยายนปี สองพันเก้า เครกก็ได้ถูกไล่ออกจากตำแหน่งที่เขาภาคภูมิใจ โดยที่เขาได้รับค่าชดเชยเพียง สาม เดือนเท่านั้น เมื่อเครกตกงาน ชีวิตของเขาก็เข้าสู่จุดต่ำสุดของชีวิต เขาสูญเสียภรรยา ลูกๆ บ้าน และรายได้ที่มั่นคง รวมถึงคดีที่คาเรนฟ้องหย่า ศาลก็สั่งให้เขาจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูบุตรกว่า สามพัน ดอลลาร์ต่อเดือนให้กับคาเรน หากตีเป็นเงินไทย ก็จะประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทในช่วงเวลานั้น เครกในวัย สี่สิบแปด ปี ที่ไม่มีรายได้ใดๆ ก็ได้กลับไปอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ที่บ้าน ในเมืองเมริเดน รัฐแคนซัส ต่อมาในช่วงวันขอบคุณพระเจ้า คาเรน ลูกสาวสองคน และซันนี่ก็ได้ใช้เวลาช่วงเทศกาลที่บ้านของริน ขณะที่ชอนลูกชายวัยสิบปี ใช้เวลาที่บ้านกับผู้เป็นพ่อ แต่คาเรน เธอต้องการให้ลูกๆทุกคนรวมถึงซันนี่ เดินทางไปเยี่ยมคุณยายโดโรธี วัย แปดสิบเก้า ปีที่อาศัยอยู่ในฟาร์มเล็กๆ ในเมืองเบอริงเกม รัฐแคนซัส ในช่วงเทศกาลด้วย วันถัดมาเธอจึงไปรับชอน เพื่อไปหาคุณยายและทิ้งให้เครก อยู่เพียงลำพังในช่วงสุดสัปดาห์วันขอบคุณพระเจ้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า เป็นวันที่เมืองเล็กๆอย่างเบอริงเกม เผชิญกับโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด เวลา สิบแปดนาฬิกา ขณะที่นาธานเพอร์ริง รองนายอำเภอของพื้นที่กำลังนั่งทำเอกสารอยู่ในสำนักงาน จู่ๆเขาก็ได้รับสายโทรศัพท์แจ้งว่ามีรถกระบะต้องสงสัย ขับรถอยู่บริเวณใกล้บ้านของพวกเขา โดยผู้แจ้งกล่าวว่าพวกเขาพบชายคนหนึ่งลงจากรถพร้อมวัตถุขนาดใหญ่ แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าคืออะไร ก่อนที่จะรีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมีคนพยายามเข้ามาใกล้ ไม่นานหลังจากนั้น รองนายอำเภอเพอร์ริง ก็ได้รับแจ้งสายด่วนอีกสายว่ามีเด็กวัยสิบขวบ ซึ่งทราบในภายหลังว่าชื่อชอนเคเรอร์ วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ชอนบอกว่ามีเหตุยิงกันที่บ้านของคุณยายโดราธีไวฟ์ พวกเขาจึงอยากให้ท่านรองนายอำเภอเพอร์ริงเข้าไปทำการตรวจสอบ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็ได้พบกับคุณยายโดราธีถูกยิงหลายแห่งและนอนจมกองเลือดอยู่ที่ห้องครัว ในตอนนั้นเธอยังมีชีวิตอยู่แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากนั้นพวกเขาพบคาเรนนอนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องครัวเช่นกัน ซึ่งเธอนั้นถูกยิงสองนัด ต่อมาพวกเขาก็ได้พบเอมิลี่วัยสิบแปดปี ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หลังโซฟาในห้องนั่งเล่น สภาพของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอพยายามซ่อนตัว แต่ก็ไม่พ้นเนื้อมือของมือปืน ต่อมารองนายอำเภอเพอร์ริงก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากรอเรน ที่ถูกยิงอยู่ในห้องนอนชั้นบน รองนายอำเภอเขาอยู่เคียงข้างเธอจนกระทั่งรถพยาบาลมาถึง รอเรนแม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เธอก็ได้ให้ข้อมูลสำคัญกับเจ้าหน้าที่ว่า พ่อของเธอคือคนยิง พ่อของเธอคือคนยิง อย่างไรก็ตาม รอเรนเธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนคุณยายโดราธี เธอก็ยังยืนยันอีกเสียงว่า อดีตลูกเขยเป็นคนร้าย ก่อนที่เธอนั้นจะหมดสติไป ชอนเคเรอร์ ก็ได้เป็นพยานคนสำคัญที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ได้เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังว่า ในตอนนั้นเขากำลังทำความสะอาดเหรียญเก่าอยู่ในห้องครัวกับแม่ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงประตูหลังบ้านเปิดออก พอหันหน้าไปมอง ก็พบว่าเครกผู้เป็นพ่อกำลังยืนถือปืนไรเฟิลก่อนที่จะยิงคาเรนผู้เป็นแม่เสียชีวิต สิ่งเหล่านั้นทำให้เขาตกใจ เขาจึงรีบวิ่งหนีออกจากทางประตูหลัง อ้อมกลับเข้ามาในบ้านเพื่อหาโทรศัพท์ แต่เมื่อเปิดประตูบ้านอีกครั้ง เขาก็เห็นผู้เป็นพ่อกำลังยิงคนอื่นในบ้าน และเสียงปืนก็ดังขึ้นหลายครั้ง เขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน หลังจากเกิดเหตุสะเทือนขวัญในบ้านของคุณยายโดโรธี เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งสัญญาณเตือนให้ชาวบ้านช่วยแจ้งเบาะแสของเครกเคเรอร์ หนึ่งในผู้ต้องสงสัยหลักในเหตุการณ์นี้ ต่อมาไม่นาน ชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้แจ้งว่าพบชายคนหนึ่ง ทิ้งรถกระบะไว้กลางทางเปลี่ยว แล้ววิ่งลงไปบนถนน ตำรวจก็ได้พบรถยนต์ที่ตรงกับคำบรรยายของผู้แจ้ง และเมื่อทำการตรวจค้นภายในรถก็ได้พบหลักฐานสำคัญซึ่งได้แก่ กระสุนจำนวนหนึ่ง กระเป๋าเป้ที่บรรจุอาหาร ของใช้ส่วนตัว และยาแก้วิตกกังวลที่ยังไม่ได้เปิดใช้ อย่างไรก็ตาม เครกก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ทำให้ต้องใช้เวลาในการค้นหา หลังจากค้นหาเป็นเวลากว่า แปด ชั่วโมง ในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้า เจ้าหน้าที่ก็ได้ไปพบเครกกำลังเดินอยู่ข้างถนนในสภาพที่ดูสับสนและมึนงง เมื่อเขาเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็ไม่ได้ขัดขืน และยังกล่าวอีกว่า ผมคือคนที่คุณกำลังตามหา และผมก็มีปืนลูกโม่และมีดพับติดตัว จากนั้นเครกก็ถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจเพื่อสอบสวน ในคำให้การของเขาบอกว่า เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมากกับสถานการณ์ในครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคาเรนกับซันนี่ และพวกเธอก็ได้แอบไปเที่ยวต่างเมืองด้วยกัน ซึ่งเขายอมรับว่าเขานั้นไม่พอใจอย่างมาก เมื่อรู้ว่าลูกสาวของเขาไม่เพียงแต่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ แต่ยังร่วมเดินทางไปกับคาเรนเพื่อพบกับซันนี่อีกด้วย มันจึงทำให้เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และข้อหาบุกรุกเข้าไปในเคหสถานในเวลากลางคืน ศาลกำหนดวงเงินประกันตัวสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทไทยในช่วงเวลานั้น ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันเก้า คุณยายโดโรธีก็ได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาล ในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบ เครก แคเรอร์ ก็ได้เข้าสู่การพิจารณาคดี ในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเขาให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา และอ้างว่าตนมีอาการวิกลจริต ทั้งนี้ ทนายของเขายื่นคำแก้ต่าง โดยอ้างถึงสภาพจิตใจที่ผิดปกติ ซึ่งเกิดจากความเครียดสะสม ทั้งเรื่องงานที่สูญเสีย การต้องย้ายบ้านกลับไปอยู่กับพ่อแม่ และความสัมพันธ์เชิงชู้สาวระหว่างคาเรนภรรยาของเขา กับซันนี่ผู้หญิงอีกคน นอกจากนี้ ทีมทนายก็ยังได้นำเสนอหลักฐานที่สนับสนุนว่า เขานั้นมีปัญหาสุขภาพจิตอย่างรุนแรงในช่วงที่เกิดเหตุ เช่นยาที่ไม่ได้เปิดใช้ ซึ่งถูกพบในรถของเขา พฤติกรรมแปลกๆของเครก และการที่เขาไม่ได้พยายามปกปิดการกระทำผิดของตนเอง เพื่อยืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่สมบูรณ์ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รัฐแคนซัสก็ได้ออกกฎหมายใหม่ที่ยกเลิกการใช้ข้ออ้างทางจิตเวชในรูปแบบเดิม โดยระบุว่าจำเลยที่มีปัญหาสุขภาพจิตยังคงต้องได้รับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่ก่อขึ้น เว้นแต่ว่าสุขภาพจิตที่บกพร่องนั้นทำให้จำเลยไม่สามารถวางแผนหรือกระทำการโดยมีเจตนาได้ แต่ทว่าทีมทนายของเครกก็ยังคงอ้างว่าเขามีปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงถึงขั้นที่ทำให้เขาไม่มีความสามารถในการวางแผนล่วงหน้าและการกระทำของเขาเป็นผลมาจากภาวะซึมเศร้าร่วมกับมีอาการประสาทหลอนและความผิดปกติทางบุคลิกภาพหลายอย่างเช่นอาการย้ำคิดย้ำทำการเรียกร้องความสนใจและการหลงตัวเองแต่ฝ่ายอัยการก็ได้โต้แย้งให้เหตุผลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างชัดเจนทั้งการเตรียมอาวุธและการหลบหนีหลังเหตุการณ์ทีมอัยการพวกเขายังชี้ว่าเครกไม่ได้ฆ่าลูกชายตนเองแม้ว่าจะมีโอกาสซึ่งแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่มีสติ ในระหว่างการพิจารณาคดี ชอน เคเรอร์ลูกชายวัย สิบสอง ปีของเครก ก็ได้ให้การผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ว่าพ่อของเขาเดินเข้ามาแล้วก็ยิงแม่ผมได้ยินเสียงแม่ล้มลงกับพื้นหลังจากที่ถูกยิง ผมเห็นแค่แวบเดียว คิดว่าแม่กำลังจับขาของเธอ ซึ่งต่อมาฝ่ายอัยการก็พูดถึงข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงและพฤติกรรมชอบควบคุมของเครกเพื่อยืนยันว่าเขามีความตั้งใจจะทำร้ายเธอมาโดยตลอด ในส่วนของซันนี่ รีสคนรักของคาเรนก็ได้ขึ้นให้การในคดีนี้เช่นกันเธอได้กล่าวต่อศาลว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ลงเพราะในช่วงแรกเครกเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีคัดค้านกับความสัมพันธ์ของเธอกับคาเรนแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเครกเริ่มถูกกันออกจากชีวิตของคาเรนนอกจากนี้ซันนี่ยังให้ข้อมูลว่าคาเรนเคยเล่าถึงการถูกเครกทำร้ายร่างกายแต่เธอยอมรับว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์นั้นกับตาตัวเองเป็นเพียงสิ่งที่คาเรนเล่าให้ฟังเท่านั้น หลังจากการพิจารณาคดียาวนานถึงสองสัปดาห์ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบเอ็ด คณะลูกขุนได้ใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงจนได้คำตัดสินเป็นเอกฉันท์ว่า เครก เคเรอร์มีความผิดฐานฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและได้รับโทษประหารชีวิต ก่อนการตัดสินชอนก็ได้กล่าวต่อศาลอย่างกล้าหาญว่าผมไม่ต้องการให้พ่อได้รับโทษประหารชีวิตเพราะมันทำให้ปู่และย่าของผมต้องเจ็บปวด แต่เครกกลับไม่แสดงความสำนึกผิดเลยเมื่อถูกพาออกจากศาล เขาเพียงตะโกนสั่งพ่อและแม่ว่าดูแลชอนด้วยนะอย่าปล่อยให้เขาโตมากับครอบครัวพวกประหลาดซึ่งเขานั้นหมายถึงครอบครัวของคาเรน ในระหว่างที่ถูกคุมขัง เครกก็ได้เขียนจดหมายถึงหลายคน รวมถึงอัยการที่ดำเนินคดี แต่เขาก็ยังคงไม่แสดงความเสียใจ และอ้างว่ารู้สึกโล่งใจที่ได้ทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าช่วยชอนให้เป็นอิสระ ขณะที่ทีมทนายของเครก พวกเขาก็ได้พยายามยื่นอุทธรณ์หลายครั้ง แต่ทั้งหมดก็ถูกปฏิเสธ จนกระทั่งในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ทีมทนายของเขาก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอยกเลิกโทษประหารชีวิต และปัจจุบันเขาก็ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำในรัฐแคนซัส ซึ่งเป็นเรือนจำสำหรับนักโทษประหาร โดยเขากำลังรอการดำเนินการตามคำพิพากษาประหารชีวิต หลังจากการพิจารณาคดี ชอน เคเลอร์ ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐ ก่อนที่จะถูกส่งตัวให้ไปอยู่กับคุณปู่และคุณย่า เขาเรียนจบชั้นมัธยมปลายในรัฐแคนซัส และปัจจุบันเขาก็ทำงานและอาศัยอยู่ในรัฐนั้น หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ หญิงมีมุมมองที่อยากแบ่งปันเกี่ยวกับแรงจูงใจในการกระทำของเขา ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัยที่รวมกัน ทั้งความรู้สึกถูกหักหลังจากภรรยา ปัญหาสุขภาพจิต ความเครียดจากการหย่าร้าง และความโกรธต่อครอบครัวของเขา การกระทำของเครกสะท้อนถึงความไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ และสถานการณ์ชีวิตได้อย่างดี เขาเลือกใช้ความรุนแรง เพื่อจัดการความรู้สึกเหล่านี้ ซึ่งแสดงถึงความเห็นแก่ตัว และความพยายามที่จะควบคุมชีวิตของผู้อื่น ในขณะที่ตัวของเขาเอง ก็มองเห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกเหตุการณ์ คดีนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม การสื่อสารและการขอความช่วยเหลือ ถือเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการใช้ความรุนแรง เพราะการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้าย และน่าเศร้าทั้งต่อตนเองและผู้อื่น สุดท้ายนี้ หญิงก็อยากจะฝากไว้ว่า สันติภาพในครอบครัว คือพื้นฐานสำคัญของสันติภาพในสังคม และการยุติความรุนแรงในครอบครัว คือก้าวแรกสู่การสร้างโลกที่ปลอดภัย และสงบสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ และเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแชร์ความคิดเห็น หรือพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่น หรือผิดพลาดไปประการใด พวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ หญิงหวังว่าคดีนี้จะเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าให้กับพวกเราได้ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ